วันแรกที่บอกว่ามาในฐานะของนักศึกษาแพทย์ศิริราชจริงๆ
ค่ะอยู่ดีๆก็แบบได้ใส่ชุดนักศึกษาแล้ว
สวัสดีค่ะ ชื่อป๊อปจังค่ะ
แพ้ค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อไทม์นะครับ
ก็ตื่นเต้นค่ะวันแรกที่บอกว่ามาในฐานะของนักศึกษาแพทย์ศิริราชจริงๆ
ใช่ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกว่าเวลาผ่านไปเร็วมากค่ะอยู่ดีๆก็แบบได้ใส่ชุดนักศึกษาแล้วค่ะ
ตื่นเต้นอยู่ครับตื่นเต้นที่จะมาเจอเพื่อนใหม่ๆด้วยครับใช่ครับเป็นครั้งแรกของผมเลยครับ
จริงๆเคยใส่มาทำจิตอาสาแล้วรอบหนึ่ง
จริงๆก็ก็ตื่นเต้นไม่รู้ว่าแบบใส่เสื้อถูกมาไหมอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับดีใจที่แบบได้เป็นนักศึกษาแล้ว
ก็รู้สึกแปลกนิดนึงเพราะว่าตอนแรกเราก็ใส่ชุดนักเรียนมาเนาะแล้วก็เป็นชุดศิริราชก็รู้สึกดีใจที่แบบว่าได้มาอยู่ที่นี่ด้วย
ก็รู้สึกว่าถ้าเข้าของศิริราชแล้วก็อยากที่จะทำกิจกรรมต่างๆด้วยทั้งแบบกิจกรรมในคณะกิจกรรมในมหาลัยแล้วก็อยากหาโอกาสในการทำกิจกรรมนอกคณะด้วยเช่นแบบการไปแลกเปลี่ยนอย่างเงี้ยครับ
อยากลองรู้จักเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ในศิริราชทุกคนด้วย หนูมีความแบบเป็น family มากๆ ก็เลยอยากเข้าที่นี่
เพราะว่าความเป็นพี่เป็นน้องของศิริราชเลย